ด้านหลังผมนี่ครับใครดูออกบ้างว่านี่คือ Raptor จริงๆหรือรุ่นอะไรสีน้ำเงินนะครับ กับคันสีขาวคันสีขาวเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับนี่คือ Raptor ดีเซลของ FC เชียงใหม่นะฮะแต่งกับเราหมดไปคันนี้ก็ล้านกว่านะครับมีเครื่องเสียงคือจัดเต็มอ่ะคันนี้ส่วนคันนี้ฮะนี่คือ Ranger Nextgen ที่หลายๆคนรอคอยผมทำอยู่คือสีเนี้ยยังไม่มีแนวทางสำหรับร้าน Auto Glam นะร้านอื่นไม่แน่ใจนะครับเจ้าของคนเดียวกัน FC คนเดียวกัน ออกรถอีกหนึ่งคันติดใจใน Ford ครับคันนี้ซื้อให้น้องชายครับอยากได้ Ranger แต่ทำเป็น Raptor ให้หน่อยนี่ ออกมาอย่างที่เห็นครับเป็นไง แยกแทบไม่ออก หน้าก็เหมือนแก้มไฟกันชนโอ้โหเหมือนเป๊ะนะฮะอันดับแรกครับภายนอกเนี่ยพูดถึงภายนอกกันเลยคันนี้ภายนอกเนี่ยสีน้ำเงินแต่เรา wrap ขุ่น wrap ขุ่น wrap ขุ่นเหมือนคันขาวคันนี้คันนี้ก็เป็นขาวแล้วก็ wrap ขุ่นกันรอยไปด้วยอ่ะนี่ดูมันจะไม่ขาวจั๊วมันจะขาวขุ่นๆส่วนน้ำเงินคันนี้ลูกค้าบอกว่าเจ้าของเดียวกันอยากได้น้ำเงินแต่น้ำเงินแบบไม่จ้าน้ำเงินแบบขุ่นๆดุๆก็นี่เลยครับน้ำเงินขุ่นๆนะ wrap ขุ่นกันรอยรอบคันไปครับผมอุปกรณ์ที่เพิ่มเติมคันนี้ก็ใส่เป็นชุดแปลงหน้า Raptor ก็จะเป็นกระจังหน้ากันชนหน้าไฟหน้าเดิมนะไฟหน้าจะมีความต่าง Raptor เนี่ยมันจะเป็นไฟ matrix 2ดวงนะฮะนี่จะเป็นแค่ธรรมดาเหมือนตัวสปอร์ตอะไรเงี้ยครับ Everest Sport นะฮะ Ranger จะเป็นไฟแบบนี้นะครับ กันชนนะครับตรงรุ่นเลยเหมือนเป๊ะนะฮะไฟตัดหมอกใช้ตัวเดิมนะครับคางหน้าต่างๆใช้ของใหม่ทั้งหมดนะฮะแก้มเดิมไม่ต้องยุ่งฝากระโปรงเดิมนะครับเพิ่มคิ้วล้อด้านหน้าด้านท้ายบันไดเดิมกันชนเดิมแต่เราซื้อนี่โลโก้ Raptor มาสติกเกอร์นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เป็นตอนเปิดตัวของ Raptor นะครับจะเป็นลายแบบนี้ลายพรางด้านข้างลูกค้าบอกขอเป็น Original แบบตัวเปิดตัวก็จะเป็นรุ่นนี้นะฮะส่วนรุ่นใหม่สติกเกอร์จะเป็นแค่นี้จะมีคำแค่ว่า Raptor เฉยๆส่วนฟอนต์ตัวหนังสือด้านท้ายก็คือจะเหมือนกันนะครับเหมือนกันนี่คือของแท้เบิกศูนย์เลยมือจับประตูปกติเดิมๆจะเป็นสีเดียวตัวรถเรา wrap ให้เป็นดำด้านให้เข้ากับคิ้วล้อบันไดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ผมก็เก็บให้หมดนะเพิ่มใส่ใจรายละเอียดตรงนี้มันทำให้รถดูดุขึ้นสวยไม่สวยคอมเมนต์ได้ครับด่าแรงบล็อก ด้านข้างนี่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือล้อครับคันนี้ก็เลือกเป็นล้อ VFX01 ครับ Performing สีดำเงาจับคู่กับยางครับ Toyo Open Country AT3 ตัวนี้ใส่เป็นไซส์285 50 20 นะลายเดียวกับนี่เลยคันขาวคือเจ้าของเดียวกันชอบลายนี้มากนะครับแต่คันนี้ใส่ล้อฟอร์ดยาง 27 60 20 AT แต่คันนี้ใส่แค่ 28 50 เน้นทรงไม่สูงนะครับเน้นใช้งานเบอร์นี้เลยสวยชุดโช้คครับ Ranger เนี่ยเดิมๆแข็งกระด้างมากตึงนะครับไม่นุ่มเหมือน Raptor เลย Raptor มันเป็นโช้ค Fox ถูกไหมมันก็จะ feeling ดีอยู่แล้วออกมาจากโรงงานคือดีเลยนะฮะ ลูกค้าบอกทำยังไงก็ได้ให้มัน ใกล้เคียง Fox ได้ไหมโอ้โหโจทย์นี่ยากเลย
ยากนะ
แต่ทำออกมาแล้วไม่ยากครับนี่ชุดนี้เลยครับด้านหน้า OEM 2.5 ครับมาพร้อมสปริงชุดโช้คกระบอก 2.5 sub tank ปรับ 8 feeling ดีมากด้านหน้าจริงๆมันไม่ได้แข็งครับ Ranger เนี่ยมันย้วยด้านหน้าเนี่ยมันไวนุ่มนะครับแรงเหวี่ยงรถมันมีเอาโช้คเนี้ยไปอยู่ส่วนที่ลูกค้าว่ามันแข็งและตึงนี่ด้านหลังอย่าง Raptor เนี่ยมันจะเป็น coil spring ถูกไหม อันนี้เป็นแหนบนี่เอาอยู่ด้วย OEM ครับชุดเดียวกันข้างหลัง OEM 2.5 กระบอกเบลเลอร์แล้วตัวนี้ยึดนอกแหนบแล้วด้วย feeling ดีมากบอกเลยว่าจากแหนบกระด้างกระด้างเป็นแหนบนุ่มเหมือนสปริงใน Raptor เลยเสียเงิน 60,000 กว่าบาทนะเฉพาะโช้คเนี่ยว้าวมากว้าวเลยว้าวซ่าจริงๆ feeling ดีมากไม่อวยอันนี้ดีจริงๆแล้วนุ่มด้วยเอาแหนบตึงๆๆๆเงี้ยนุ่มแล้วแหนบนุ่มเลยใส่แค่นี้จบเลยไม่ต้องโหลดไม่ต้องยกใส่ยางเบอร์นี้สวยเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจขับ Ranger อยู่เนี่ยแนะนำตัวนี้เลยอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่ใส่เข้าไปคือท่อครับตัวนี้ใส่ไปใน Ranger ก็ลงตัวอีกแล้วนะฮะลงตัวจริงๆลงตัวในแบบฉบับของกระบะคือไม่ยื่นเกินไปแล้วก็ไม่โผล่มากอ่ะกำลังสวยทรงสวยมากกล่องเพิ่มแรงม้าแล้วก็คันเร่งไฟฟ้าใส่ไปด้วย ลูกค้าบอกมันอืด ขอเพิ่มได้ไหมโบตัวเดียวมันอืด จัดไปไม่ขัดเราไม่ขัดใจ
พร้อมจัดให้เสมอ
พร้อมจัดเราก็จัดให้ลูกค้าไปนะครับ ไม่จบลูกค้าบอกขอเพิ่มแรงม้าเหมือน Raptor ได้ไหม พอ Raptor คันนู้นนะลูกค้าก็ใส่กล่องเพิ่มตัวนั้นเป็นเครื่องดีเซลนะใส่กล่องเพิ่มไปด้วยคันนี้โบเดียว ก็จัดกล่องเพิ่มไปด้วยDT สายตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อครับโบเดียวแบบนี้ boost มาไวสะใจทันใจแรงนะฮะฝาท้าย Aero Card อยากได้แผ่นปิดที่กันน้ำแล้วก็บรรทุกของได้นะครับแล้วก็เป็นแบบ auto กดที่ฝาท้ายได้ด้วยเฮ้ยจริงๆคันนี้น่าจะงบเกินนะ400,000น่าจะ400,000กว่านะ
ใช่ครับ
เพราะเนี่ย90,000กว่าไอ้นี่ก็อีก40,000กว่าโช้คอีก60,000กว่าโอ้โหเกินกล่องอีกอะไรอีกใช่ปะ
ใช่
เกิน นี่กด auto นี่กดตรงนี้ได้ มีสวิตช์ปิดเปิดกด มีซีล O-ring กันน้ำเนี่ยตรงนี้ กันน้ำ ปิดสนิท นะครับงานติดตั้งไม่ต้องห่วงครับ ของเราดูแลให้อย่างดีครับ โดยรวมรูปแบบของ Ranger แปลงเป็น Raptor มองเผินๆ Raptor แน่นอนคือเราก็ไม่ได้แบบว่าจะให้เหมือน Raptor เลยขนาดนั้นนะครับเสียเงินหลักนี้แต่ได้แบบนี้ก็ถือว่า happy นะครับสำหรับลูกค้าคนนี้เขาถือว่าโอเคแล้วนะครับโดยรวมประมาณนี้สำหรับใครที่ขับ Ranger แล้วอยากจะทำเป็น Raptor หรืออยากจะอัปเกรดช่วงล่างอะไรยังไงเนี่ยทรงแบบไหนเนี่ยเราทำให้ได้หมดเลยฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับสำหรับสีน้ำเงินวันนี้พามาชมแล้วนะครับชอบไม่ชอบคอมเมนต์ได้เช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ